สวัสดีครับ วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ 5 มกราคมนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ Time Frame Week ครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เปิดตลาดเช้ามาวันนี้ราคายกตัวแบบเปิดแก็ปเลยนะครับ เนื่องจากว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับประเด็นสหรัฐ และก็ ประเทศเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการไปจับกลุ่มนะครับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแล้วก็นำตัวกลับมาที่ประเทศสหรัฐเพื่อดำเนินคดีเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดนะครับทำให้การจู่โจมครั้งนี้นะครับ ตลาดก็มีความกังวลเกี่ยวกับภาวะสงครามนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ย ก็มีการเปิดแก็ปแรงในเช้านี้นะครับ ซึ่งเปิดตลาดมาตอนเช้า ราคาเปิด 4356 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ 4421 มีระยะวิ่งประมาณ 6,000 กว่าจุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดแก็ปที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับ ใน Time Frame Week แท่งเทียนในสัปดาห์ที่แล้วจริงๆเป็นการปิดล่าง ปิดล่างมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ แต่เนื่องด้วยมันติดแนวรับสำคัญตรงบริเวณ 4269 ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวรับสำคัญตรงราคานี้ไปได้ ดังนั้นพอมีข่าวนะครับที่มีผลกับราคาทองคำเมื่อเช้านี้ราคาก็ยกตัวขึ้นแรงทำให้มีโอกาสที่ราคาจะไปทดสอบแนวต้านแถวๆบริเวณ 4470 นะครับ ใน Time Frame Week เทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame Day กันครับ ใน Time Frame Day นะครับ แท่งเทียนวันศุกร์เป็นการปิดล่างแต่เป็นเนื้อเขียวก็เป็นการทิ้งไส้ ตรงแถวแถวราคาประมาณ 4407 นะครับ ซึ่งอยู่แถวแถวราคาปัจจุบันนี่แหละ ก็จริงๆเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ถ้าเราดูจากปลายไส้ของ Time Frame Day เราจะเห็นว่า ปลายไส้ของ 2 แท่งนี้นะครับ เคยขึ้นมาแล้วโดนปฏิเสธกลับลงไป แต่วันนี้นะครับมีประเด็นสำคัญทำให้ราคาสามารถเบรกแนวต้านขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ใน Time Frame Day ยังไม่จบแท่งเทียนนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าราคาปิดวันนี้จะปิดที่เหนือกว่าตรงราคา 4407 ได้หรือไม่นะครับ แต่ลักษณะของแท่งเทียนแบบนี้นะ ถ้าเกิด Time Frame Day ปิดเนื้อเยอะแบบนี้ โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่บอกเลยว่ามีสัญญาณของการกลับตัวนะครับ มีสัญญาณของการกลับตัว หมายความว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกับ price action นะครับ เพราะว่า 1 เลยคือมันติดแนวรับ 2 มันมีโซนตรงนี้ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งโซนเนี่ยจะเป็นโซนสำคัญก็ลักษณะคล้ายๆกับ demand zone ใน time frame ใหญ่นะครับ ทีนี้แนวรับสำคัญใน time frame day จะมีตรงบริเวณ 4269 นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้านสำคัญตรงบริเวณ 4470 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกรอบการเล่นที่กว้างนะครับใน time frame day ดังนั้นมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถผ่านโซน supply ตรงบริเวณนี้ขึ้นไปได้ไหมนะครับ 4446 ถึงประมาณ 4467 นะครับ แล้วก็จะติดแนวต้านแถวๆ 4470 เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 4 ชั่วโมง ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มีการ CHoCH แล้วนะ มีการ CHoCH โครงสร้าง เพราะตรงบริเวณนี้ครับเราจะสังเกตว่าเขายกตัวขึ้นมาครั้งที่ 1 ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ย่อมาติดแนวรับ ยกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า equal high นะ ตอนนี้เขา break equal high ขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถยืนเหนือได้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าพอจบ 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้ายืนเหนือได้ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปทดสอบ supply zone แล้วก็แนวต้านด้านบนนะครับ ดังนั้นวันนี้แผนการเทรดวันนี้คือเรารอย่อแล้ว buy น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปวางแผนเทรดกันใน time frame 1 ชั่วโมง ถ้าเราดูใน time frame 1 ชั่วโมง เราจะเห็นว่าตรงนี้ เป็นการเปิด gap ค่อนข้างชัด แล้วก็เป็นการเกิด gap ที่ ราคาเปิดมาก็คือราคาโดดเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าตลาดก็ น่าจะมีความกังวลนะครับ เกี่ยวกับ สหรัฐและก็เวเนซุเอลา ดังนั้นวันนี้ตลาดมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเราหาโอกาสที่จะย่อ buy ดังนั้นโซนที่น่าจะมีโอกาสราคาย่อกลับลงมา ก็มีโซนที่เป็นโซน gap ตรงนี้แหละครับ ก็คือจะอยู่แถวๆประมาณ 4354 ถึงประมาณ 4335 แต่ถ้าราคากลับมาไม่ถึงนะครับ ถ้าราคากลับมาไม่ถึงตรงจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งถ้าผมมองดูแล้วเนี่ย มันจะเป็นโซนของ Fair Value Gap ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะ ก็คือจะอยู่แถวๆ 4388 ถึง 4377 นะครับ ก็ราคาอาจจะมีการย่อ ซึ่งย่อโซนที่ 1 คือโซนนี้ Fair Value Gap โซนที่ 2 คือโซนที่เขาเปิด gap นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เราเทรดหน้า buy ราคาไม่ควรหลุดเกินโซน 4340 นะ ไม่ควรหลุด เกิน 4340 เพราะโซนนี้ก็ยังมี volume การซื้อนะครับ ในอดีตก็มี volume การซื้ออยู่ ดังนั้นแผนวันนี้คือรอย่อแล้ว buy นะครับ ดังนั้นจุดที่เราจะรอย่อแล้ว buy ก็คือ 1 ตรง fair value gap 2 คือตรงจุดที่เป็นการเปิด gap เช้านี้นะครับ ส่วนการเก็บ TP เราก็ไปเก็บ TP ก่อนที่จะถึงโซน supply ก็ได้นะครับ แถวๆบริเวณราคาประมาณ 4445 นะครับ ดังนั้นบทวิเคราะห์นี้เป็นเพียงมุมมองของผู้วิเคราะห์นะครับ อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ